ท่าบริหารสมองป้องกันสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์โดยไม่ต้องใช้ยานะครับ สวัสดีครับพบอีกครั้งกับหมอซันครับคลิปนี้ครับหมอจะแนะนำท่าบริหารสมองครับเพื่อป้องกันที่คุณจะเกิดภาวะสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ยานะครับผม เช่นเคยครับเพื่อเป็นการที่คุณค่าที่ดีครับไหนสำหรับใครที่อยู่ช่องของ YouTube คุณสามารถกดติดตามได้ที่ หมอซันหมอฝังเข็มนะครับสำหรับใครที่ช่องของ Facebook คุณสามารถกดติดตามได้ดรซันหรือหมอซันนะครับโอเควันนี้ครับหมอซันจะมาแนะนำเกี่ยวกับท่าบริหารเกี่ยวกับเรื่องของป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้สถิติเรื่องของคนไข้ที่มีภาวะเป็นสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์มันเริ่มเพิ่มมากสูงขึ้นเรื่อยๆครับแล้วคนไข้ของหมอซันครับส่วนใหญ่เป็นคนไข้ปวดเนาะเป็นคนไข้ปวดและส่วนใหญ่เป็นคนไข้อายุเยอะมักจะเป็นผู้สูงอายุครับมีคำถามคนหนึ่งครับจากคนไข้ญาติจากคุณลูกสาวของคุณแม่ที่มีปัญหาอายุเยอะแล้วมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าแล้วมาฝากกันฝังเข็มของหมอซันเขาถามว่าหมอซันคือตอนนี้คือเหมือนแม่ชอบหลงหลงลืมนะหมอซันพอจะมีวิธีในการที่จะบริหารจัดการหรือป้องกันภาวะหลงลืมได้หรือไม่ต้องบอกเลยว่าก่อนอื่นผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้และก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสมองนะผมก็เลยไปศึกษาค้นคว้าแล้วก็ไปเจอครับช่องหนึ่งครับเป็นช่องของรามาชาแนลนะท่านก็มาได้แนะนำวิธีกับการบริหารท่าสมองซึ่งบอกเลยว่าผมก็ได้แค่ได้ลองทำแล้วว่าเฮ้ยมันก็ต้องใช้อะไรนะความรู้ความสามารถของการสร้างสมองซึ่งก็ดีเหมือนกันวันนี้ก็เลยไปดูท่านั้นก็เลยมาแบ่งปันในคลิปนี้โอเคไหมถ้าใครชอบก็ขอหัวใจลงมาหน่อยครับขอหัวใจลงมาหน่อย จริงๆแล้วอ่ะมันมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะเป็นท่าที่แบบเฮ้ยแปลกมันไปตรงกับแพทย์แผนจีนหรือที่ผมฝังเข็มพอดีนะวันนี้ผมจะมาสอนกันทั้งหมด3ท่าแล้วกันนะ3ท่าแล้วกันท่าที่1ฮะเอาท่าที่0ก่อนเลยจริงๆ3ท่ามันมีท่าหนึ่งที่แถมไปมันไปตรงกับแพทย์แผนจีนนะคือว่าให้คุณนะครับให้คุณเอานิ้วของคุณ นวดตรงนี้ฮะถ้าเป็นแพทย์แผนจีนตรงนี้เรียกว่าจุดท่าหยางนะถ้าเกิดจุดหยางแต่เขาบอกว่าให้เราใช้หลายๆนิ้วเลยเนาะแต่เวลาหมอซันสอนมันจะบอกให้คุณนิ้วเดียวๆนะแต่นี่เขาบอกให้นวดหลายๆนิ้วเลยเพราะจุดนี้จะทำให้เลือดลมปานเลือดลมนะฮะไหลเวียนที่สมองได้ดีขึ้น เหมือนเป็นจุดเปิดสมองไงผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่าอันนี้ก็ไปตรงกับทางของแพทย์มหิดลพอดีเหมือนกันเลยนะซึ่งจริงๆแล้วแพทย์แผนจีนก็จะมีจุดอยู่ตรงนี้เนาะ เรียกว่าจุดท่าหยางเรียกว่าจุดท่าหยางนะฮะทุกคนนะตรงนี้ค่อยนวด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 นะเป็นไงครับผมทุกคนรู้สึกสบายไหม รู้สึกสบายไหมฮะรู้สึกสบายไหม โอเคนี่คือท่าที่หนึ่งนะนี่คือท่าหนึ่งรู้สึกสบายไหมนะครับอันนี้คือทำให้เลือดลมปราณมันไหลเวียนอันนี้ก็ไปตรงกับแพทย์แผนจีนพอดี ทีนี้มาดูท่าบริหารท่าอื่นกันที่ป้องกันสมองเสื่อมคืออะไรบ้างท่าที่2ครับเดี๋ยวผมไม่ได้ดูนิดนึงครับเรียกว่าท่าจีบ L นะเรามาทำพร้อมๆกันผมก็บอกเลยนะผมอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะท่าจีบ L ครับให้ทุกคนเอามือ2อันมาอย่างนี้อันนึงทำจีบ อันนึงทำ L อ่ะจีบขอโทษไม่ใช่จีบงี้จีบงี้จีบงี้นะจีบงี้นะแล้วก็ L อย่างงี้ แล้วทุกคนครับค่อยๆทำสลับกันแบบนี้ครับสมมติอย่างนี้นะจริงๆให้อย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมยังงงเลยเนี่ยเอาเดี๋ยวนะต้องอย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะอย่างนี้จุ๊บอย่างนี้แล้วก็ปุ๊บ อย่างนี้แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้หมอซันก็ไม่เก่งอย่างนะทุกคนไม่ได้ฝึกมาอันนี้เพิ่งดูก็มาฝึกพร้อมๆทุกคนนะคือจากการคืออันนี้เป็นรูปจีบอันนี้ตัว L แล้วก็จีบนี้ จีบปุ๊บแล้วก็เป็นตัว L เนี้ยนะทำจีบนี้เขาบอกให้ทำประมาณ10ครั้งนะทำประมาณ10ครั้งนี้1เนี้ยนับเป็น1ครั้งเนาะอย่างนี้ก็นับเป็น2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งเนี่ย5ครั้งเริ่มได้แล้วเริ่มได้6ครั้ง7ครั้ง8ครั้งไม่ได้แล้ว8ครั้งนะ9ครั้ง10ครั้งนึกภาพไหมนี่คือจีบ L คือจีบมือเป็นจีบแล้วอันนี้เป็นตัว L นะมันเหมือนจะใช้สมองช่วยเขาใช้คำว่าอะไรนะสมองในการฝึกสายตานะคุณก็มองตาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสมองเกี่ยวกับเพ่งแล้วก็ประมวลผลความคิดในหัวก็คือเป็นการบริหารสมองอย่างนึงอะนะครับลองทำดูนะก็คือท่าจีบ L อย่างนี้นะครับโอเคไหมทุกคน <laughs> ผมก็ไม่เชี่ยวชาญนะนี่คือดูแล้วก็เรามาสอนทุกคนดูแล้วมาแบ่งปันทุกคนดูผมก็ทำแล้วมันก็ดีนะมันก็เหมือนเราก็ได้ฝึกเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ต้องทำในคนอายุเยอะหรอกคนอายุน้อยๆอย่างเราก็ทำกันได้นะเราจะได้รู้ว่าสมองเรายังดีอยู่หรือเปล่านะอันนี้หยอกหยอกนะแซวเล่นนะครับอ่ะมาดูท่าต่อไปครับเมื่อกี้ท่าที่1คือนวดเนาะท่าที่2คือจีบ L ท่าที่2ท่าที่3ครับเขาบอกว่าคือท่าโป้งก้อยโอ้โหท่านี้เป็นท่าที่เขาเรียกปราบเซียนนะฮะผมลองทำดูแล้วนะฮะ <laughs> ทำไม่ได้เหมือนกันนะเอาไม่เป็นไรทุกคนลองทำมาพร้อมๆกันเนาะท่าโป้งก้อยอ่ะนิ้วโป้งอย่างนี้ นิ้วก้อยแบบนี้ ดูนะโป้งก้อยนะโป้งอย่างนี้ก้อยอย่างนี้นะโป้งอย่างนี้ก้อยอย่างนี้นะแล้วให้คุณสลับกันครับมันก็จะเป็นแบบนี้ปุ๊บแน่นะปุ๊บเดี๋ยวนะแอย่างเงี้ยปุ๊บ เดี๋ยวนะงง เป็นโป้งโป้งนะอ่ะอันนี้ต้องเป็นโป้งอันนี้ต้องเป็นก้อยแล้วคุณก็สลับกันครับแบบนี้ครับอย่างนี้ ปุ๊บ อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเอาเป็นคาราบาวเลยนะอย่างเงี้ยปุ๊บ ขอโทษ เนี่ยครับทุกคนเขาคุณหมอบอกว่าให้ทำทั้งหมด10ครั้งนะมันก็จะเพิ่มช่วยบริหารอันนี้ช่วยอะไรนะช่วยเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรนะการเขาบอกช่วยเรื่องความจำเนาะเรื่องความจำนะแล้วก็สองมันเกี่ยวกับการทำงานประสานกันของสมองมันก็เข้าใจยากนะเดี๋ยวลองทำนะนี่คือโป้งเนาะอันนี้คือก้อยเนาะนะโป้งก้อยอย่างนี้นะโป้งก้อยโป้งก้อยโป้งก้อยแล้วก็สลับมาเป็นก้อยปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บ เป็นคาราบาวอีกแล้วอย่างนี้ปุ๊บ อย่างเงี้ยฮะทุกคนเห็นนะอย่างเงี้ยปุ๊บ อย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยอย่างนี้ปุ๊บ อย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้นึกภาพไหมครับทุกคนก็คือทำอย่างนี้ทั้งหมด10ครั้งนี่คือท่าโป้งก้อยนะท่านี้ก็เป็นท่ายากพอสมควรนะฮะทุกคนต้องค่อยๆฝึกค่อยๆทำนะแล้วคุณลองสังเกตสมองคุณจะเกิดกระบวนการความคิดเหมือนการบริหารสมองเฮ้ยจริงๆอ่ะผมก็ลองทำนะมันก็ไม่ง่ายนะมันก็ไม่ง่ายนะเราลองทำไปแล้วก็มันก็ไม่ง่ายนะแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสนุกๆแล้วกันเนาะผมพอดีว่า เราเองก็ไม่ได้มีความรู้นะเราก็เพิ่งไปดูมาแล้วก็เลยเรามาแบ่งปันทุกคนเนาะก็ขอบคุณทางรามาชาแนลด้วยนะฮะนะคุณหมอที่ประเทศที่โรงพยาบาลรามานะครับอย่างนี้เนาะก็ลองดูลองดูปุ๊บ ปุ๊บนะครับค่อยๆทำไปทั้งหมด10ครั้งเหมือนกันนะนี่คือท่าที่3เนาะท่าที่1คืออย่างนี้ท่าที่2คือจีบ L นะจีบ L นะท่าที่3คือโป้งก้อย ทีนี้แถมมีท่าหนึ่งแถมมีท่าหนึ่งนะแถมมีท่าหนึ่งคือท่าจับหูท่าจับหูจับหูทำไงนะควรเอามือมาจับหูอย่างนี้แล้วอย่างนี้จับข้างล่างแบบนี้นะครับแล้วก็สลับไปแบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้10ครั้งครับทุกคน ท่านี้ฝึกช่วยในแง่ไหนนะ ท่านี้เขาบอกว่าอะไรนะ จะช่วยฝึกการคำนวณไม่รู้เหมือนกันนะจะคำนวณยังไงนะแต่เขาบอกว่ามันจะช่วยสมองด้านคำนวณนะทุกคนก็ลองดูแล้วกันนะฮะอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนาะ ดีเนาะรู้สึกว่าเราสมองได้รับการบริหารแล้วก็ความจำดีขึ้นนะฮะเอ้าก็ลองกันดูนะอันนี้คือเป็นคุณหมอเขาคงวิจัยมาแล้วล่ะเขาคงคิดมาแล้วล่ะว่าอะไรที่มันจะช่วยกับคนไข้ได้บ้างวันนี้ผมก็เลยได้ไปเรียนรู้มาก็ต้องขอบคุณลูกสาวท่านนั้นนะของคุณแม่ที่ปรับมาสารเล่นเข่าเสื่อมแล้วมาถามหมอเพราะหมอเองก็ไม่มีความรู้วันนี้ก็เลยไปหาความรู้มาเพราะไหนๆว่าความรู้มาแล้วเนาะเราก็ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวก็มาแบ่งปันในคลิปนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสนุกๆแล้วกันเนาะก็คือสำหรับใครนะครับที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคุณลองค่อยๆทำค่อยๆฝึกคุณพ่อคุณแม่นะครับเดี๋ยวผมก็ว่าจะกลับไปฝึกกับคุณแม่คุณพ่อเหมือนกันนะว่าดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ มันจะได้ช่วยนะครับในการลดภาวะในเกิดการสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ลดลงนะคุณจะได้ลดโอกาสเกิดเพราะผมบอกเลยว่าคนกลุ่มเหล่านี้นะถ้าสมมติคุณที่เป็นเยอะมากๆนะบางทีการที่คุณแค่กินยาแก้อัลไซเมอร์นะบางทีมันไม่ทันแล้วมันเอาไม่ค่อยอยู่นะเพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้ก่อนเลยนะป้องกันดูแลรักษากันไว้ก่อนเลยหรือเราจะได้ไม่ต้องเกิดนะแล้ววันนี้ก็มาแบ่งปันใน3ท่าไม่ละ4ท่าบริหารนี้ที่เมื่อกี้บอกไปโอเคไหมนะทวนอีกครั้งนะอันนี้ผมชอบท่านี้ว่าท่านี้ท่าที่ผมสอนพอดีแต่เขาบอกว่าใช้ทุกนิ้วเลยเนาะนะครับท่าอย่าง ตรงบริเวณปลายติ่งหูกับตรงหัวปลายตากับติ่งหูอะไรนะ ตรงคิ้วกับตาเนาะแล้วก็ลากมาตรงนี้นะอย่างนี้ หนวดตื้อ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 อย่างนี้เนาะ ตื้อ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 อย่างนี้เนาะแล้วก็ปล่อย ตื้อปล่อยนะครับอันที่สองคือจีบ L จีบ L แล้วก็ จีบ L สำหรับการนี้จีบ L ไม่ L แล้วจีบ L จีบ L แล้วก็ไม่เก่งก็จีบ L โอเคไหมโอเคไหมแล้วท่าที่สามคือ โป้งก้อยแล้วก็สลับปุ๊บแอปุ๊บแอปุ๊บแอไม่ได้เป็นคาราบาวอีกแล้วปุ๊บนะขอโทษนะอย่างนี้แล้วก็ <laughs> ผมก็ต้องไปฝึกเหมือนกันแหละสงสัยนะอย่างนี้โป้งก้อยนะครับแล้วก็โป้งก้อย ก็โป้งโป้งก้อยอย่างนี้เนาะโอเคอันที่สามคือจับหูแต่งติ่งหูอย่างนี้อันนี้ง่ายสุดแล้วล่ะแต่สำหรับผมนะสำหรับผมนะครับแต่ละถ้าทำมา10 ครั้งนะครับแล้วก็ทำบุญกันไปเขาบอกทำบุญกันไปนะก็ช่วยบริหารทางสมองคุณนะให้แบบความจำโอกาสลดหลงลืมได้มากขึ้นโอเคใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยนะช่วยพิมพ์มาดีมากๆให้หน่อยถ้าทำผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับแล้วก็ฝากกดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะการละการเพื่อจะได้เราจะได้ป้องกันภาวะสมองเสื่อมไปด้วยกันโอเค นะครับผมเช่นเคยครับเพื่อไม่ให้การที่คุณพลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับใครที่ช่องของ YouTube คุณสามารถกด Subscribe ได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับใครที่ดูของ Facebook คุณสามารถกดติดตามได้ที่ drsun หรือหมอซันนะครับแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ก็มาฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนคงชอบนะครับ และเราจะหายสมองเสื่อมไปด้วยกันสำหรับวันนี้